สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูมัดตามสัญญาเลยนะคะ เมื่อวานคุณครูมัดทิ้งท้ายกันไว้ว่า วันนี้เราจะมาทำของขวัญเซอร์ไพรส์คุณแม่กันใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมัดจะมาชวนเด็กๆนะคะ ประดิษฐ์พวงมาลัยไหว้คุณแม่กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ คือสีเทียนค่ะ อุปกรณ์อย่างที่สองนะคะ จะเป็นกาวนะคะ เด็กๆจะใช้กาวแท่งหรือกาวน้ำก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่3นะคะ นั่นก็คือกรรไกรค่ะ อุปกรณ์อย่างที่4นะคะ นั่นก็คือสำลีก้อนค่ะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีสำลีก้อนนะคะ เด็กๆสามารถใช้เป็นสำลีแผ่นหรือว่ากระดาษทิชชู่ขยำก็ได้ค่ะ อุปกรณ์อย่างสุดท้ายนะคะ เป็นภาพพวงมาลัยนะคะ คุณครูมัดจะส่งภาพตัวอย่างไปให้ทางไลน์กลุ่มเลย ถ้าเด็กๆคนไหนผู้ปกครองสะดวกปริ้นก็สามารถปริ้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกสามารถวาดขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำพวงมาลัยกราบคุณแม่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เลือกสีเทียนที่เด็กๆชื่นชอบนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ให้เด็กๆมาระบายลงไปตรงช่วงนี้นะคะ 3 จุดนะคะ คุณครูมัดจะให้ตรงนี้เป็นดอกไม้ค่ะ เด็กๆอยากใช้สีอะไรเด็กๆระบายลงไปได้เลยค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ คุณครูมัดจะใช้สีแดงระบายค่ะ ระบายให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆเด็กๆลองพยายามระบายด้วยตนเองนะคะ เพราะว่า พวงมาลัยชิ้นนี้เราจะนำไปไหว้คุณแม่กันค่ะ เมื่อเด็กๆระบายเรียบร้อยนะคะ จะได้เป็นรูปแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ให้เด็กๆนะคะนำกาวแท่งนะคะ มาทาลงไปรอบๆวงนี้นะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งทาเยอะนะคะ ทาในปริมาณที่เราจะใช้ก่อนค่ะ และเมื่อเด็กๆทากาวเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำสำลีลงไปติดได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆก็ทำเหมือนเดิมเลย ทากาวเพิ่มนะคะ ในบริเวณที่เราจะติดสำลีลงไปนะคะ พอเด็กๆทาเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะนำสำลีมาติดลงไปต่อได้เลยค่ะ เด็กๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จน ครบมาถึง รอบวงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นภาพนะคะ ครึ่งบนของพวงมาลัยของเรานะคะ ต่อมานะคะเราจะมาทำส่วนล่างของพวงมาลัยของเรานะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำกาวลงมาทาบริเวณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นำสำลีมาติดต่อค่ะ นำสำลีลงมาติดเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ จัดให้สวยงามนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ เราก็จะได้พวงมาลัยที่สวยงามแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องไปรบกวนผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยตัดพวงมาลัยของเด็กๆออกมาเป็นดังรูปนี้ค่ะ และเมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยหน้าตาแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะเราจะทำจากสำลี ถ้าเด็กๆไม่มีสำลีก้อนหรือสำลีแผ่นนะคะ ก็สามารถใช้กระดาษทิชชู่ได้ค่ะในการมาทำพวงมาลัยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สามารถประดิษฐ์พวงมาลัยกันได้ไหมคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยของครูมัดเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยไหมคะ ของเด็กๆสวยเหมือนของคุณครูมัดไหม วันนี้คุณครูมัดลองทำทั้งสองอย่างเลยค่ะ ทั้งแบบที่ใช้ทิชชู่ แล้วก็แบบที่ใช้สำลีค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพผลงานของเด็กๆนะคะ ส่งลงในอัลบั้มส่งงานออนไลน์ของวันที่ 11 นี้ด้วยนะคะ และสำหรับพวงมาลัยนี้นะคะ คุณครูมัดขอให้เด็กๆนะคะนำไปกราบคุณแม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมนั่นเองค่ะ แล้วตอนที่เด็กๆนำพวงมาลัยนะคะ ไปกราบเท้าคุณแม่นะคะ ก็อย่าลืมกอดคุณแม่ หอมแก้มคุณแม่ แล้วก็บอกว่ารักคุณแม่ด้วยนะคะ สัญญากับคุณแม่ด้วยนะคะ ว่าเด็กๆจะเป็นเด็กดี แต่ถ้าเด็กๆไม่ได้อยู่กับคุณแม่ คุณแม่ไปทำงานที่ต่างจังหวัด หรือว่า อาศัยอยู่กับคุณยาย เด็กๆก็สามารถไปไหว้คุณยาย ไหว้คุณป้า ไหว้คุณปู่คุณย่าแทนได้ เพราะว่าท่านก็เป็นผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูเด็กๆมาเหมือนกันนั่นเองค่ะ ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมกราบเท้าคุณแม่ในวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ คุณครูมัดขอให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาทางกลุ่มไลน์ห้องเรียนของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณครูมัดจะได้ชมภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของเด็กๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ เพราะว่าในวันที่ 12 13 สิงหาคม โรงเรียนหยุดให้เด็กๆนะคะ ได้ใช้เวลาอยู่กับคุณแม่ในช่วงเทศกาลวันแม่นั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ